สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะในรอบนี้นะคะก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองค่ะต้องขออธิบายสักนิดนึงค่ะว่ามีหลายๆคนนะคะได้ส่งข้อความมาหาสมัยบอกว่าดาวเนี่ยย้ายหลายดวงมากๆเลยค่ะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะมีการโคจรยกย้ายของดาวหลายดวงเกิดขึ้นจริงๆและดาวนั้นก็คือบทบาทดาวคือเรื่องราวค่ะเมื่อเกิดการย้ายของดวงดาวย่อมส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอนดาวพระศุกร์นะคะเป็นสัญลักษณ์ของความรักเป็นสัญลักษณ์ของเงินทองน้ำดาวพระศุกร์หมายถึงความสุขดาวพระศุกร์หมายถึงความสวยงามหมายถึงเพศหญิงนั่นเองค่ะในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นี้ได้ทำการโคจรยกย้ายจากราศีธนูไปสู่ราศีมังกรเรามาเช็คกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับผลกระทบจะได้รับอิทธิพลในเรื่องใดบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณค่ะในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นี้ดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของคุณนั่นเองนะคะการมาของดาวพระศุกร์ในครั้งนี้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ค่ะซึ่งดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วอยู่ที่เรือนกัมมะก่อนหน้าอยู่แล้วนะคะศุกร์กับเสาร์ถือเป็นเสี้ยนศัตรูค่ะมาเจอดาวคู่ศัตรูแล้วก็มาอยู่ในเรือนเดียวกันแบบนี้ดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนกัมมะไปจนถึงวันที่ 1 เมษายนปี 65 ค่ะเราก็จะพยากรณ์ในช่วงระยะเวลาตรงนี้นะคะกัมมะคือการงานค่ะกัมมะคือการกระทำค่ะทั้งการกระทำในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตเลยนะคะในช่วงระยะเวลาดังกล่าวชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้ก่อเกิดโปรเจกต์ใหม่ค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้ต่อยอดพัฒนางานของตัวเอง คุณจะมีความก้าวหน้าเรื่องงานเข้ามาและมีเกณฑ์ที่จะทำเงินทำกำไรจากงานที่คุณหยิบจับหรือทำอยู่ในขณะนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มนะคะมีคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ก่อเกิดโปรเจกต์ร่วมกันได้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับญาติหรือเพื่อนนะคะมีแนวคิดแปลกใหม่มีอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนชาวบ้านเขาต้องบอกตามตรงแบบนี้คนอื่นเขาคิดว่าแบบนี้มันไม่ work แต่คุณมองเห็นโอกาสคุณมองเห็นช่องทางจากสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ทำกันประมาณนี้นะคะซึ่งถือว่าช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาในเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ การงานนะคะจะมีความสมบูรณ์จะมีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นถ้าคุณเจอกับอุปสรรคปัญหาใดก็จะสามารถคลี่คลายได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีค่ะมีคนที่จะคอยให้การสนับสนุนกิจกรรมการงานต่อคุณเป็นอย่างดีนะการงานจะส่งลาภผลที่ดีให้กับคุณงานก่อให้เกิดเงินเงินก่อให้เกิดงานบางคนก็จะได้อาชีพเสริมได้ช่องทางทำเงินเพิ่มได้ช่องทางทำงานเพิ่มส่วนชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะคะที่ตกงานหรือว่างงานอยู่ในขณะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะคุณสามารถที่จะยื่นใบสมัครไปในหลายๆที่ได้เลยนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกเรียกสัมภาษณ์มีเกณฑ์ที่จะได้เซ็นสัญญาได้ตกลงงานนะได้เจรจาได้พูดคุยนะคะต่อรองเรื่องการงานการดีลการประสานงานการเจรจาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานต่างๆจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะคุณจะมีเครดิตทางการงานที่ดีมีความน่าเชื่อถือนะคะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือคุณอาจจะมีปัญหากับคนที่อายุมากกว่าคุณค่ะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่าคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าแผนกหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ข้องเกี่ยวกับงานของคุณก็ได้นะคะเขาอาจจะมีความคิดความเห็นไม่ลงตัวไม่ลงรอยกับคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอศัตรูในที่ทำงานมีเกณฑ์ที่จะถูกเพ่งเล็งมีเกณฑ์ที่จะถูกจับผิดหรือชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะมีปัญหากับลูกค้าหรือคู่ค้าก็ได้นะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังการปะทะด้วยนะไม่พอเท่านั้นค่ะปัญหาเก่าๆอาจจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ทำไมต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าดาวพระศุกร์ได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์หมายถึงของเก่าหมายถึงคนเก่าคนแก่หมายถึงผู้อาวุโสผู้หลักผู้ใหญ่นะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีแล้วเป็นคู่ศัตรูกันกับดาวพระศุกร์ด้วยนะคะก็อยากจะบอกว่าปัญหาอะไรที่เคยเกิดขึ้นแล้วนะคะไปอุดรอยรั่วตรงนั้นให้เรียบร้อยนะเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะมันจะได้ลดหรือว่าบั่นทอนให้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนั้นเบาลงน้อยลงนั่นเองค่ะถ้าไม่เช่นนั้นคุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนเดิมๆคนที่คุณเคยมีปัญหาด้วยเมื่อปีที่แล้วคนที่คุณเคยมีปัญหาด้วยเมื่อ6เดือนก่อนอาจจะได้กลับมามีปากเสียงกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะคะสมัยอยากจะบอกว่าดาวพระศุกร์นะถือเป็นดาวการเงินการทองดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวความสุขดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวของผู้หญิงถือเป็นดาวความสวยความงามในช่วงนี้อย่าพยายาม ไปดึงเอาพลังงานลบๆเข้ามาสู่ตัวเองค่ะเราต้องคิดดีทำดีพูดดีลดการปะทะลดการวิวาทถ้ารู้ว่าจะมีปัญหาให้เอาตัวเองออกห่างนะคะอย่าไปคลุกคลีกับบริบทหรือบรรยากาศที่เขามีการโต้เถียงกันแบบนี้ไม่เอานะคะเอาตัวเองออกมาก่อนไว้ให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นๆแล้วค่อยคุยแล้วค่อยเคลียร์ค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะคะที่ต้องการจะทำศัลยกรรมนะตกแต่งเสริมความงามต่างๆนานาสามารถที่จะทำได้ในช่วงนี้มีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะคะคุณจะถูกใจในผลงานศัลยกรรมนั้นนะฉีดมาแล้วก็ดูดีขึ้นผิวพรรณคุณจะผ่องใสสดใสมากยิ่งขึ้นค่ะเป็นเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้ของที่ถูกใจนะบางคนได้เป็นข้าวของเครื่องใช้บางคนได้เป็น เครื่องประดับเสื้อผ้าหรือบางคนไม่ได้ของค่ะแต่ได้ไปทำผมทำสีผมใหม่ไปทำเล็บคือเสริมความดูดีให้กับตัวเองค่ะคุณจะดูดีมีออร่ามากยิ่งขึ้นถ้าใครเป็นผู้หญิงนะคะก็จะดูสดใสอัธยาศัยดีอารมณ์ดีถ้าใครเป็นคุณผู้ชายนะอาจจะได้ตัดผมใหม่หรือได้แกดเจิตใหม่ๆเข้ามาครอบครองค่ะประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีเมษท่านใดนะที่ทำงานร่วมกันกับคนรักคู่รักอันนี้ถือว่ามีมุมที่ดีมากๆเลยนะคะคุณจะก่อเกิดลาภผลร่วมกันค่ะถ้าตัวคุณยังไม่เฮงแฟนของคุณเฮงแน่นอนแบบมันเป็นแบบนี้มันเกื้อหนุนกันดีมากถ้าแฟนของคุณยังไม่เฮงตัวคุณจะเฮงแล้วก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะให้ขยับก้าวไปข้างหน้าได้นะมีเพศตรงข้ามให้การ support ที่ดีมากๆเลยค่ะส่วนใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอกับความรักในที่ทำงานหรือมีคนเอาเรื่องงานมาอ้างเพื่อที่จะอยู่ใกล้คุณใครเป็นนักเรียนนักศึกษาก็จะมีคนเอาเรื่องเรียนเรื่องการบ้านเรื่องโปรเจกต์ตรงนั้นมาอ้างเพื่อที่จะอยู่ใกล้ชิดคุณจะเป็นลักษณะนี้นะคะงานและความรักเนี่ยมันจะควบคู่กันไปค่ะนะคนที่มีคู่ก็จะเอาใจใส่ดูแลกันดีเกื้อกูลกันดีอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะส่วนใครที่ยังโสดเนี่ยคนที่ทำงานเก่าอาจจะกลับมาจีบคุณประมาณนี้เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะโดยภาพรวมแล้วนะคะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นหลายด้านเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเน้นๆไปก็คือเรื่องปัญหาเก่าเรื่องคนที่มีอายุมากกว่าคุณเรื่องสถานที่เก่าๆลูกค้าเก่าๆอาจจะกลับมามีปัญหาหรือว่าไม่พอใจซึ่งกันและกันในบางเรื่องก็ต้องใจเย็นๆค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์นะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ